สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์กลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของเดือนมกราคมนะคะปีพุทธศักราช2565 แล้วก็จะเป็นคลิปแรกของปี 2565 ด้วยนะคะ ซึ่งแม่มดน้อยอาจจะออกคลิปเร็วสักนิดหนึ่งนะคะ การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป แล้วก็แม่มดน้อยนะคะ จะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนาย แล้วก็อย่าให้คำทำนายลงหัวใจ แม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย 10 เหรียญ 6 เหรียญ 10 ดาบ The Tower 3 คทา 9 ถ้วย 6 คทา Strength Forgiving and Learning Attraction Give your relationships a chance ไพ่หมายเลข 8 สำหรับดวงชะตาชีวิตนะคะของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์นะคะในช่วงเดือนมกราคมเดือนนี้เป็นเดือนแรกของปี 2565 เราเริ่มต้นปี 2565 ด้วยความหวังครั้งใหม่ในชีวิตความสำเร็จ แล้วก็โชคลาภทางด้านเรื่องของการเงินเดือนนี้ก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ดีมากๆนะคะสำหรับผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์แต่มันเป็นเหมือนกับทุกขลาภน่ะทุกขลาภคืออะไรนะคะทุกขลาภก็คือการที่เรานั้นได้บางสิ่งบางอย่างมานะคะแต่เราก็อาจจะต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปบางคนนั้นนะคะกำลังเผชิญอยู่กับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตบางคนอาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยกระทันหันนะคะบางคนนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานกระทันหันหรือว่าออกจากงานกระทันหันส่วนบางคนนะคะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ The Tower ขึ้นมาในสิ่งที่เราจะต้องควบคุมให้ดีก็คือในเรื่องของอารมณ์แล้วก็คำพูดของเรานะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ค่อนข้างจะอารมณ์ร้อนแล้วก็หงุดหงิดง่ายคำพูดของเรานั้นนะคะก็ตรงไปตรงมามากถึงมากที่สุดบางคนติดขวานผ่าซากเลยล่ะนะคะคำพูดที่พูดออกไปโดยไม่ได้ยั้งคิดนะคะไม่ได้ตรึกตรองเอาไว้ก่อนอาจจะกระทบกระทั่งบาดหมางใจกันผิดใจกันนะคะกับผู้คนรอบข้างหรืออาจจะก่อให้เกิดนะคะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้นะคะเดือนนี้จะต้องใจเย็นๆนะคะจะต้องตั้งสติของเราให้เยอะๆนะคะมีสติเยอะๆไพ่ Strength นะคะไพ่ใบนี้เมื่อขึ้นมานะคะหมายถึงการพยายามที่จะเอาชนะต่ออุปสรรคนะคะการใช้ความสามารถแล้วก็สติปัญญานะคะเพื่อเอาชนะต่ออุปสรรคแล้วก็ปัญหาต่างๆคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์นะคะเป็นนักสู้นะคะที่มีหัวใจ ที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะคะแม่มดน้อยมั่นใจเลยว่าไม่ว่าเพื่อนๆนะคะกำลังเผชิญอยู่กับอุปสรรคหรือปัญหาใดๆก็ตามนะคะเพื่อนๆจะสามารถนะคะข้ามผ่านปัญหาแล้วก็อุปสรรคนะคะไปได้อย่างแน่นอนประมาณปลายเดือนนะคะจะมีข่าวดีถ้าใครกำลังรอข่าวดีนะคะในเรื่องของการเงินหรือว่ารอคอยความช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานนะคะในช่วงต้นเดือนน่ะเพื่อนๆมีข่าวดีนะไพ่หมายเลข6เหรียญนะคะหมายถึงมีใครบางคนที่หยิบยื่นโอกาสแล้วก็ความช่วยเหลือมาให้กับเรานะคะส่วนอีกความหมายหนึ่งของไพ่6เหรียญนะถ้าใครนะคะที่เหมือนกับนะคะมีลูกหนี้มีคนที่ยืมเงินเราไปแล้วเรายังไม่ได้คืนนะคะเดือนนี้ลองไปไถ่ถามดูนะเพราะว่าเรามีโอกาสนะคะที่จะได้เงินคืนมานะคะนอกจากนั้นไพ่6เหรียญนอกจาก หมายถึงนะคะจะมีคนให้ความช่วยเหลือกับเราแล้วก็ยังหมายถึงนะคะอาจจะมีใครบางคนนะคะเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะจากเราก็ได้นะคะคนคนนั้นอาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเครือญาติของเราก็ได้นะคะไพ่10ดาบตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่นะคะ10เหรียญบางคนมีโชคลาภทางด้านเรื่องของการเงินแต่ก็เหมือนกับทุกขลาภนั่นแหละนะคะบางคนจะได้มาในเรื่องของมรดกตกทอดแต่อาจจะนะคะมีการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักนะคะเมื่อไพ่10ดาบเกิด The Tower ขึ้นมาเนี่ยนะคะให้ดูแลนะคะสุขภาพของตัวเรารวมถึงสุขภาพของคนในครอบครัวของเราให้ดีๆนะคะระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยกระทันหันโดยเฉพาะนะคะถ้าใครที่มีผู้สูงอายุที่อยู่ในครอบครัวด้วยนะคะก็ประมาทไม่ได้นะคะเดี๋ยวเรากลับมาในเรื่องของการงานนะคะการงานถ้าใครที่ไปสมัครงานเอาไว้ประมาณในช่วงนะคะต้นเดือนแล้วก็ประมาณปลายเดือนน่ะเพื่อนๆจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการค้าขายออนไลน์นะคะเกี่ยวข้องกับทางด้านของการต่างประเทศนำเข้าส่งออกนะคะขายของเก่าของรีไซเคิลของโบราณของมือสองบริษัทประกันภัยบริษัทประกันชีวิตเคมีภัณฑ์น้ำมันนะคะเชื้อเพลิง รวมถึงค้าขายสัตว์เลี้ยงนะคะเครื่องอุปโภคบริโภคอาหารการกินนะคะอสังหาริมทรัพย์รัฐวิสาหกิจแล้วก็หน่วยงานราชการนะคะเดือนนี้จะโดดเด่นมากๆนะคะนอกจากนั้นยังรวมถึงงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของนะคะ งานโฆษณานะคะงานครีเอทีฟแล้วก็งานทางด้านเรื่องของการบริการนะคะเช่นเดียวกันก็มีความโดดเด่นมากบางคนนะอาจจะมีการนะคะขยับขยายกิจการเพิ่มเติมหรือว่าลงทุนเพิ่มเติมในช่วงเดือนนี้นะคะถ้าเป็นในเรื่องของการลงทุนหรือว่าขยับขยายกิจการเพิ่มเติมนะขอให้เป็นในช่วงต้นเดือนนะคะแล้วก็ปลายเดือนช่วงกลางเดือนนะอาจจะมีเรื่องของการติดขัดในเรื่องของการเงินอยู่บ้างนะคะการเงินในเดือนนี้ค่อนข้างจะคล่องตัวเลยทีเดียวนะคะมีรายรับเข้ามาเยอะแต่ให้ระมัดระวังควบคุมในเรื่องของค่าใช้จ่ายของเราให้ดีบางคนนะอาจจะมีในเรื่องของนะคะการใช้เงินเกินตัวหรือว่าในเรื่องของนะคะจับจ่ายใช้สอยกับข้าวของที่มันฟุ่มเฟือยมากจนเกินไปข้าวของที่เกินความจำเป็นนะคะ ไพ่ The Tower ขึ้นมานะคะ บางคนจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการซ่อมแซมนะคะยวดยานพาหนะซ่อมบ้านหรือว่าข้าวของที่พังทลายเสียหายนะคะการเรียนการศึกษานะคะมีความสำเร็จที่ดีการเดินทางนั้นควรจะใช้ยวดยานพาหนะอย่างระมัดระวังนะคะถ้าใครที่มีเหตุที่จะต้องเดินทางบ่อยนะคะอย่าขับรถเร็วนะคะในเรื่องของสุขภาพก็เป็นอะไรที่เรานั้นประมาทไม่ได้นะคะระมัดระวังการเจ็บป่วยกระทันหันด้วยนะคะไพ่ The Tower ตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่10เหรียญแล้วก็6เหรียญเนี่ยถ้าใครที่เป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเดือนนี้มีโชคลาภทางการเสี่ยงเข้ามาแบบฟลุกๆนะคะแต่มันก็เป็นเหมือนกับทุกขลาภนั่นแหละนะคะดังนั้นถ้าใครได้โชคได้ลาภมานะคะอย่าลืมที่อาจจะบริจาคปัจจัยส่วนหนึ่งนะคะไปทำบุญนะคะการสร้างบุญสร้างกุศลในเดือนนี้ที่แม่มดน้อยอยากจะแนะนำก็คืออาจจะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการไถ่ชีวิตสัตว์เกี่ยวข้องกับทางด้านของ ค่ารักษาพยาบาลนะคะกับโรงพยาบาลหรือว่าเกี่ยวข้องนะคะกับทางด้านเรื่องของมูลนิธินะคะบริจาคผ้าขาวห่อศพลงศพก็ได้นะคะบุญกุศลตรงนี้จะหนุนนำทำให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์นะคะแคล้วคลาดจากพยันอันตรายใดๆทั้งปวงนะคะถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาจริงๆนะคะการสร้างบุญสร้างกุศลโดยง่ายนะคะก็คือการเจริญภาวนานี่แหละนะคะแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะคะให้กับตัวเราเองเจ้ากรรมนายเวรเทวดาคุ้มครองรวมถึงคนในครอบครัวด้วยนะคะแม่มดน้อยนะคะขอให้เพื่อนๆนะคะมีความสุขมากๆในช่วงปี 2565 ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะเดือนนี้มีไพ่ที่สื่อถึงคำว่าครอบครัวขึ้นมาถึง2ใบนั่นก็คือไพ่10เหรียญแล้วก็ไพ่หมายเลข8นะคะคนในครอบครัวแล้วก็เครือญาติของเราค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับเราค่อนข้างมากนะคะบางคนจะได้รับความช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนที่ดีจากคนในครอบครัวส่วนบางคนนั้นนะคะตัวเรานั้นนะคะจะเป็นฝ่ายที่จะต้องช่วยเหลือนะคะคนในครอบครัวหรือว่าเครือญาติของเราก็ได้แต่ในเรื่องของชีวิตคู่นั้นนะคะต้องให้อภัยกันเยอะๆแล้วก็ให้โอกาสกันเยอะๆนะคะเดือนนี้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์อารมณ์ค่อนข้างร้อนแล้วก็หงุดหงิดง่ายนะคะ The Tower ขึ้นมาเนี่ยให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวนะคะรวมถึงการมีปากเสียงกับคนรักการใส่อารมณ์เข้าหากันนะคะการใช้ทิฐิอคติอีโก้รวมถึงการทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันด้วยเดือนนี้ถ้ารักกันนะคะจะต้องใจเย็นๆแล้วก็ให้อภัยกันเยอะๆส่วนอีกพลังงานหนึ่งที่แม่มดน้อยเห็นนะคะแม่มดน้อยมองเห็นว่านะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์บางคนอาจจะมีปัญหานะคะในเรื่องของนะคะคำว่าชีวิตคู่มาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะบางคนมีการแยกกันอยู่นะคะกับคู่ครองแต่ในเดือนนี้นะอาจจะมีการติดต่อกลับมานะคะของคู่ครองเพื่อขอพูดคุยกันนะคะแล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะคะเขากลับมานะคะก็เพื่อขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะว่าเรานั้นจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ บางคนนะคะอาจจะกำลังศึกษาดูใจนะคะ อยู่กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์นะคะ วันศุกร์วันอังคารนะคะ หรือว่าเป็นชาวราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ราศีพฤษภ ราศีกันนะคะ ราศีมังกร ส่วนบางคน พบรักทางไกลเป็นรักออนไลน์ หรือว่าอาจจะกำลังศึกษาดูใจนะคะ อยู่กับชาวต่างชาติ ไพ่ Death นะคะ แล้วก็ไพ่ The Tower ขึ้นมาในความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ ค่อนข้างจะอ่อนไหวแล้วก็เปราะบางนะคะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์บางคน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์กระทันหันนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีเหตุนะคะที่จะต้องห่างเหิน หรือว่าพลัดพรากจากคนรักบางคู่ไม่ได้มีปัญหากันหรอกนะคะ แต่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เหมือนกับจะต้องโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะทำให้นะคะช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิต ในความสัมพันธ์นั้นนะคะ มีเหตุที่จะต้องห่างเหิน พลัดพรากจากกันไปนั่นเองนะคะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์อารมณ์ค่อนข้างร้อนแล้วก็หงุดหงิดง่าย คำพูดของเราก็ค่อนข้างจะตรงมากนะคะ มากถึงมากที่สุดเลยแหละนะคะ คำพูดที่ตรงมากจนเกินไป หรือว่าคำพูดที่พูดออกไปนะคะ โดยไม่ได้ตรึกตรองเอาไว้ก่อน อาจจะกระทบกระทั่งนะคะ บาดหมางใจกัน ผิดใจกันกับคนรักก็ได้นะคะ The Tower ขึ้นมาเนี่ย ให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะกันนะคะ ไพ่ Strength ในเรื่องของการใช้ทิฐิ อคติ อีโก้ การใส่อารมณ์เข้าหากัน การเอาชนะกัน ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ไม่มีใครที่เป็นผู้ชนะอย่างแท้จริง ต่างฝ่ายก็ต่างเจ็บปวดด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ เดือนนี้ถ้ารักกัน จะต้องให้อภัยกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ให้โอกาสกันเยอะๆด้วย บางคู่นั้นนะคะ จะไปเจออุปสรรคนะคะ ในเรื่องของครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่สนับสนุนในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แต่ถ้าใครครบซ้อนอยู่นะคะ เดือนนี้ถึงเวลาแล้วแหละที่เรานั้นจะต้องตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่งนะคะ เพื่อไปต่อในความสัมพันธ์ ส่วนอีกพลังงานหนึ่งที่แม่มดน้อยเห็นนะคะ แม่มดน้อยมองเห็นไพ่10ดาบ แล้วก็ The Tower ขึ้นมาเนี่ย ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์บางคนอาจจะมีปัญหาความสัมพันธ์มาแล้วในอดีตนะคะ บางคนมีเหตุที่จะต้องเลิกลาจากคนรักไปแล้วด้วย แต่ในเดือนนี้น่ะ อาจจะมีโอกาสนะคะ ที่เรานั้นจะได้รับการติดต่อกลับมา จากเขาหรือเธอคนนั้นติดต่อกลับมาโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวเลยแหละนะคะ การติดต่อกลับมาของเขาหรือเธอในครั้งนี้ก็เพื่อขอเคลียร์ปมในใจกันนะคะ ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ว่าเรานั้นจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ ถ้าถามแม่มดน้อย ถ้าถามจักรวาลนะคะ มีไพ่ forgiving and learning attraction แล้วก็ give your relationship a chance ขึ้นมานะคะ จักรวาลบอกว่าถ้าเราอยากจะให้โอกาสเขานะคะ เราก็สามารถให้โอกาสเขาได้นะคะ attraction ขึ้นมาเนี่ยหมายถึงคนทั้งคู่นะคะ ยังมีแรงดึงดูดเข้าหากันอยู่ ยังมีความรู้สึกนะคะ รัก แล้วก็ผูกพันโหยหาซึ่งกันและกันอยู่ ดังนั้นนะคะ ถ้ามีการกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ในเดือนนี้นะคะ เรานั้นจะต้องเรียนรู้นะคะ ถึงข้อผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็ไม่ปล่อยให้ข้อผิดพลาดเหล่านั้นมันเกิดขึ้นอีกในอนาคตสำหรับคนโสดนะคะ เดือนนี้คนโสดนะคะค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะคะที่ดึงดูดใจต่อเพศตรงข้ามแต่เจ้าไพ่ attraction เนี่ยจะสื่อเกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของกฎของแรงดึงดูด เมื่อใดก็ตามนะคะที่ตัวเราเต็มไปด้วยพลังงานบวกนะคะ การมองโลกในแง่ดีนะคะ การที่ตัวเรานั้นนะคะทำตัวให้ร่าเริง สดใสนะคะ แล้วก็มีความสุข เราก็จะดึงดูดนะคะ พลังงานบวกย้อนกลับมาสู่ตัวเรา ความรักที่ดีๆ คนรักที่ดีๆนะคะ คนที่ใช่ เขาก็จะตามหาเราเองนั่นแหละ แต่ถ้าตัวเราเต็มไปด้วยพลังงานลบนะคะ การมองโลกในแง่ร้าย หรือว่าการปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความทุกข์อดีตเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆนะคะ ที่เรายังยึดติดอยู่ พลังงานเหล่านี้เป็นพลังงานลบนะคะ ก็จะเหมือนกับกำแพงที่ขวางกั้นตัวเราเอาไว้ ทำให้เรานั้นนะคะ ไม่มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจสักทีนะคะ ดังนั้นจักรวาลบอกว่าถ้าใครยังยึดติดนะคะ หรือว่าปล่อยตัวเองให้จมอยู่กับความทุกข์แล้วก็นะคะ เดือนนี้อยากให้เพื่อนๆปลดปล่อยตัวเองนะคะ ปลดล็อกตัวเองให้ได้นะคะ คนที่นะคะเรารอคอย คนที่เรานั้นเฝ้าฝันถึงนะคะกำลังเดินทางใกล้เข้ามาแล้วแหละนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความเฉื่อยความล่าช้าอยู่บ้าง แต่มาแน่นอนนะคะ คนที่เขาเข้ามานั้นนะคะ จะมีโอกาสนะคะ ที่จะเป็นคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ก็ได้นะคะ วันศุกร์นะคะ วันอังคารก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นชาวราศีธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีมังกรนะคะ ไพ่9ถ้วย The Tower แล้วก็10ดาบขึ้นมาบางคน ไปดึงดูดคนที่เคยผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วนะคะ หรือว่าเป็นรักต่างวัย ไม่อายุมากกว่าเราเยอะๆ ก็อาจจะอายุน้อยกว่าเรามากๆ หรือว่าพบรักต่างเชื้อชาติต่างศาสนา ส่วนบางคนนั้นนะคะ พบรักนะคะ ออนไลน์ก็ได้นะคะ มีอินเทอร์เน็ตเข้ามาเชื่อมความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่เอาไว้นะคะ ใครที่รอคอยที่จะเจอคนคนนั้นนะคะ มานานแล้วนะคะ บอกว่ารอมาตั้งนานไม่เห็นจะมาสักทีนะคะ ใจเย็นๆ บทเวลาจะมาน่ะนะคะ จะเข้ามาโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวเลยแหละคนคนนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่รักครอบครัว แล้วก็ให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวค่อนข้างมากนะคะ แต่ในเรื่องของความรัก เขาจะเป็นคนที่คิดเยอะคิดมาก แล้วก็ประวิงเวลาอาจจะเป็นเพราะว่านะคะ ประสบการณ์ที่เขาเคยผ่านมาเนี่ยนะคะ ความเจ็บปวดที่เขาเคยผ่านมาเนี่ยนะคะ ทำให้เขานั้นนะคะ ฝังใจกับประสบการณ์ครั้งเก่าๆ เขาจะไม่ยอมตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ถ้าเขายังมีความรู้สึกว่าเขายังไม่แน่ใจนะคะ แต่เมื่อใดก็ตาม ถ้าเขาตัดสินใจเลือกเรานะคะ เป็นคนสำคัญในชีวิต เป็นคนสำคัญในหัวใจของเขาแล้ว คนคนนี้จะเป็นคนที่มีความรักนะคะ ที่มั่นคง แล้วก็จริงใจมากๆนะคะ เขาจะไม่ยอมเปลี่ยนใจง่ายๆเลยแหละนะคะ ดังนั้นความรักน่ะ ก็อาจจะต้องให้เวลานะคะ เขาสักนิดหนึ่ง ส่วนอีกพลังงานหนึ่งนะคะ ที่แม่มดน้อยเห็น แม่มดน้อยมองเห็นว่าคนโสดบางคนน่ะ อาจจะเหมือนกับเพิ่งตัดสินใจนะคะ จบความสัมพันธ์มานะคะ เหมือนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้น่ะ อาจจะไม่จบนะคะ แบบถาวร เรานั้นอาจจะมีโอกาสได้รับการติดต่อกลับมานะคะ จากคนที่จากไปอดีตคนรักเก่าของเรานั่นแหละนะคะติดต่อกลับมาโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวเลยแหละการติดต่อกลับมานะคะก็เพื่อขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ขอปรับความเข้าใจกันแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขึ้นอยู่กับคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ว่าเรานั้นนะคะจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะแต่ถ้าถามแม่มดน้อยถามจักรวาลนะคะจักรวาลบอกว่าเราสามารถให้โอกาสเขาได้นะถ้าเรายังรักแล้วก็ยังแคร์เขาอยู่มากนะคะเพียงแต่ว่าเราจะต้องเรียนรู้ถึงประสบการณ์นะคะเรื่องราวเก่าๆข้อผิดพลาดที่เราได้ผ่านมาแล้วแล้วก็อย่าปล่อยให้ข้อผิดพลาดเหล่านั้นมันเกิดขึ้นอีกในอนาคตแต่ถ้าใครบอกว่าเราไม่อยากให้โอกาสเขาแล้วแหละนะคะเราเหนื่อยมามากแล้วนะคะเราอยากจะให้โอกาสตัวเองมากกว่าจักรวาลบอกว่านะคะไม่เป็นไรดังนั้นนะคะก็กลับมานะคะอยู่กับตัวเองนะคะเอาโอกาสตรงนั้นนะคะกลับมาที่ตัวเราเพื่อเรานั้นนะคะจะได้ใช้โอกาสของเรานั้นนะคะมอบให้กับใครสักคนหนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเขาถูกใจแล้วก็ใช่กว่าแม่มดน้อยนะคะขอเป็นกำลังใจให้นะคะคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยนะคะรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ